เรื่องปัญหาความขัดแย้งของประเทศไทยกับเพื่อนบ้าน เมื่อกี้นี้ดร.ปณิธานบอกว่า เราควรจะบอกว่าเป็นญาติ ไม่ควรจะบอกว่าบ้านพี่เมืองน้อง ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ผมได้ยินมานะครับอาจารย์ว่าบางประเทศเขาโกรธเรา เพราะว่าเราไปตั้งตัวเองเป็นพี่เขาครับ
<laughs>
ก็ ตอนนี้ผมก็ต้องตามในหลวงท่านนะครับ ในพระราชดำรัสท่านก็บอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นญาติญาติกัน ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
การนับญาติดี แต่ไปนับตัวเองเป็นพี่เบิ้ม
ครับ
เขาเป็นน้องหมดเนี่ย
ครับ
มันทำให้เขารู้สึกใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยเบ่งหรือเราเนี่ยถือว่าเราใหญ่
เขารู้สึกโกรธกังวลไม่พอใจนะครับโกรธที่เรียกว่าเราไปตั้งตัวว่าเราเหนือกว่าเขา นะครับกังวลว่าเขาอาจจะถูกเราครอบงำ
ครับ
เพราะว่าวิถีทางด้านเศรษฐกิจเราก็ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าเขานะครับ
ครับ แล้ววิธีคิดของคนไทยจริงๆเนี่ยคิดอย่างนั้นหรือเปล่าว่าเราคือพี่เขาคือน้องเนี่ย
ผมพูดลำบากแต่ผมคิดว่าไม่นะครับอาจารย์ผมคิดว่าคนโดยทั่วไปเนี่ย วัฒนธรรมของเราเนี่ยก็อารมณ์อร่วยนะครับถือว่าเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงพรรคพวกพ้องกันนะครับแต่ว่าราชการไทยบางท่านในอดีตนะครับ
ครับ
หน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับ
ด้อย
ด้อยกว่าเราหรือว่าไม่เป็นมิตรกับเราหรือว่าอยู่คนละค่ายกันทำให้การมองภาพเนี่ยค่อนข้างเป็นศัตรูนะครับค่อนข้างแยกแยะค่อนข้างแตกต่าง
ครับ
และในที่สุดนำไปสู่ปัญหากระทบกระทั่งซึ่งยากที่จะพูดคุยนะครับเพราะมันเริ่มมาจากความไม่เข้าใจกัน
อะไรคือปัญหากระทบกระทั่งบ้างครับกับเพื่อนบ้าน
เรื่องของการที่จะเข้าไปแสวงประโยชน์ใช่ไหมเราต้องการที่จะได้ทรัพยากรอยากได้ไม้อยากได้ปลาอยากได้อะไรต่อต่างๆเรานะครับตีหัวเข้าบ้านเขาก็ได้นะครับเพราะว่าขีดความสามารถเขายังจำกัดอยู่ก็ติดใจ
อันนี้สร้างความขัดแย้งบ้างไหม
อันนี้สร้างความรู้สึกในลึกๆในใจนะครับทำให้เกิดลักษณะของการที่ความรู้สึกว่าประเทศไทยดำเนินตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่รับไม่ได้นะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินความสัมพันธ์แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันก็จะมีปัญหาทีนี้ในเรื่องของความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเราจะมองเป็นความขัดแย้งหรือไม่ก็แล้วแต่ถ้ามองดูผมวิเคราะห์อย่างนี้ว่ามันมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับคน
ความรู้สึกลึกๆ
มันมีเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของของและในเรื่องของเขตแดน นะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสามตัวที่หลักๆเนี่ยคือคนอะไรคนในพื้นที่ชายแดนกันเป็นพี่เป็นน้องกันข้ามไปข้ามมานะครับบางครั้งมีปัญหาเรื่องของชายแดนทำให้การข้ามไปข้ามมามีปัญหา บางครั้งมีคนเข้ามาแสวงประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายอะไรต่างๆเพราะแน่นอนน้ำทั้งในสองฟากนั้นมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน
ครับ
คนต้องแสวงหาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นประกอบกับในเรื่องของระบอบการปกครองอะไรต่างๆนะเขาก็เข้ามาในส่วนนี้นั่นคือเรื่องของคนอันต่อมาก็คือเรื่องของของมีเรื่องของยาเสพติดนะครับมีเรื่องของอาวุธสงครามมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน สินค้าหนีภาษีอะไรต่างๆนะครับและเรื่องของเขตแดนทำอย่างไรถึงจะให้ชายแดนหรือเขตแดนนั้นมันเป็นที่ที่เป็นมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ใช้กำลังในการดำเนินการเขตแดนยังตกลงกันไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในพื้นที่ชายแดนนั้นประชาชนสามารถที่จะข้ามไปมาได้โดยถูกต้องตามกฎหมายของแต่ละฝ่ายนะครับอำนวยความสะดวกจะมีการที่จะเปิดจุดในการค้าขายชายแดนการติดต่อต่างๆนะครับ
มันคงเป็นไปได้ลำบากนะครับ
อืม
ในยุคปัจจุบันเนี่ย เรื่องเส้นพรมแดนคือปัญหานี่คือปัญหาของประเทศไทยเป็นมานานแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไขตอนนี้พอรัฐบาลให้นโยบายที่จะแก้ไขลดปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนบ้านใช่ไหมฮะปัญหาแรกที่ต้องลดก็คือปัญหาเขตแดน
อืม
ก็พยายามจะปักปันก็เท่าที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการนะครับมันก็ติดปัญหาเรื่องชุมชนในท้องถิ่น อย่างสมมติว่าเราจะ ยอมส่วนนี้ให้ประเทศนี้ไปแล้วก็ไปเอาส่วนอื่นคืนมาแต่ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นไม่ยอม
อืม
นี่คือปัญหาที่ทำให้ดีเลย์
เพราะเขาเคยอยู่เขาถือว่าเขาประเทศไหน
เขาบอกว่านี่เป็นของไทย นะเขานี่ตารางนิ้วนึงจะเสียไม่ได้เลยทั้งที่ว่า
อ๋อ
ในมองจากภาพรวมเนี่ยเรายอมเสียนี้ไปแล้วก็เอาอันนี้มาชดเชยในระดับเท่าๆกันเนี่ยนะครับ
แต่คนในพื้นที่ไม่ยอม
ครับคนในพื้นนี่คือปัญหาที่ทำให้การปักปันเขตแดนกับเพื่อนบ้าน
เขาไม่ยอมว่าเขาต้องไปเป็นคนประเทศอื่นหรือเขาไม่ยอมว่าพื้นที่ดินตรงนั้นก็ไม่ยอม
ชะงัก ไม่ยอมเสียมันเขาต้องเสียประโยชน์เขาต้องย้ายไปที่อื่น
เลยจะต้องอาศัยการหนึ่งไว้วางใจซึ่งกันและกัน สองไม่เปลี่ยนแปลงสถานภาพเดิมคือไม่มีการรุกดินแดนไม่มีการไปยึดครองอะไรใหม่ๆ
อืมอืม
นะครับสามไม่สร้างความรุนแรงในพื้นที่ นะครับ
อืม
แล้วปัญหาเขตแดนเนี่ยในอนาคตในคนยุคใหม่ที่ฝรั่งเรียก new generation นะครับก็อาจจะคลี่คลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใช้เวลามากครับแล้วก็จะต้องเริ่มต้นจากฐานเลยให้เศรษฐกิจใกล้เคียงที่อาจารย์ว่าไม่เขย่งกันสร้างความเข้าใจระหว่างรัฐต่อรัฐ
ครับ
ระหว่างคนต่อคนในพื้นที่นะครับแล้วก็เริ่มผูกพันอย่างสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ด้วยมาตรการต่างๆและในอนาคตเรื่องเขตแดนอาจจะไม่จำเป็นเหมือนกันในยุโรปแต่อีกนานครับอาจารย์ครับณวันนี้เนี่ยเขตแดนในทะเลจีนใต้ก็ดีระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านก็ดีเราต้องตกลงกันว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรง
อืม อืม
เราจะไม่ใช้กองกำลังทหารไปยึดครองที่ที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร
อืม
ในบางพื้นที่ก็อาจจะตกลงร่วมเพื่อพัฒนาอย่างเช่นเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียเป็นต้นในบางพื้นที่ก็ต้องอดกลั้น
อืม
นะครับต้องไม่สร้างศักยภาพซึ่งมันล่อแหลมนะครับไอ้ตรงนี้ต้องชี้แจงอาจารย์ครับ
ครับ
ที่ผ่านมานี่เราไม่ค่อยได้ชี้แจง
ครับ
เราสร้างศักยภาพเราต้องการป้องกันของของเราซึ่งเราคิดว่าเป็นของของเราเขาก็คิดว่าเป็นของของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันก็เลยค่อนข้างอึมครึมไม่แน่นอน
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่แต่ว่าค่อนข้างจะช้าไปนิดนึง
ครับ อืม ครับคุณพิชัยจะขอคิดด้วยคนตรงนี้ไหมครับ
ความจริงคิดมาตั้งแต่แรกเลย <laughs> แต่เมื่อไม่เปิดโอกาสให้ได้คิดก็ยังไม่คิดก็ได้ คือเพื่อนบ้านและมหาอำนาจเนี่ยสองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญทั้งคู่นะครับ และมันก็มีอะไรที่เป็นโอกาสและเป็นปัญหาทั้งคู่เหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างเรื่องเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าถือว่าเป็นโอกาสเนี่ย มี เพราะเพื่อนบ้านเป็นตลาดที่ดีที่สุด ไม่รู้จะมีตลาดที่ไหนดีกว่าเราการขนส่งอะไรต่างๆมันก็ง่ายมันก็ใกล้แล้วมันก็ทำอะไรต่างๆขนคนขนของอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นโอกาสประเทศไทยเนี่ยโดยทางภูมิรัฐประศาสนศาสตร์แล้วเนี่ยเราตั้งอยู่บนจุดที่เป็นศูนย์กลางของวงเวียนที่รอบตัวเราในรัศมีเดินทาง4ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีประชากรกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเราเป็นอยู่ตรงกลาง
มันก็ใกล้ ครับ
เราไม่เคยคิดเอาศักยภาพของความเป็นศูนย์กลางของเราเนี่ย
นี่น่าสนใจครับ
นะฮะเป็นตัวขยายไอ้ความเป็นมิตรไมตรีที่จะขยายความรู้สึก
ในภูมิภาคตรงนี้
ที่ดีออกไปในภูมิภาคที่เราจะเอานโยบายแต่ถ้าว่าเอาตัวรอดแต่ลำพังเนี่ยมันเป็นมานานอย่างนี้นานเพราะเราถูก อาณานิคม เข้ามาบีบเราทำให้เราต้องพยายามเอาตัวรอดอยู่โดยลำพังคนเดียว
ทีนี้มันต้องชั่งหรือเปล่า
แต่อย่าลืมว่าโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาสมัยก่อนนี้โป๊ปใหญ่ที่สุดไอ้ฟิวดัลก็เกิดตามที่ต่างๆแล้วส่งอะไรไปให้โป๊ปตอนหลังโป๊ปหมดอำนาจไปไอ้ฟิวดัลก็เกิดเป็นรัฐเป็นอย่างเวสเฟเรียอะไรต่างๆก็เกิดเป็นรัฐขึ้นมาเป็นอิสระขึ้นมาและไอ้
ครับ
border นี่ก็เกิดทีหลังตามจากนั้นมาที่พูดตะกี้นี้
ที นี้มันจะเกิดปัญหาหรือเปล่าว่าประเทศไทยเนี่ยคงจะต้องมีทางเลือกไหม ถ้าเราตามอเมริกันมากข้างๆตรงนี้ก็รู้สึก ไม่ค่อยพอใจ
ถึงบอกไง
แต่ถ้าเราตามตรงนี้มากอเมริกันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจตกลงเราจะเอายังไง
เราต้องทำทั้งสองทางเนี่ยนะครับเราต้องแบ่งความคิดของเราเนี่ยผมว่าอะไรก็ตามแต่มันอยู่ในสติปัญญาของคนเนี่ยสำคัญที่สุดคือคนเนี่ย
หมายความว่าเราต้องเล่นการเมืองสองหน้า
ต้องเล่นไม่ใช่สองหน้า เป็นการเมืองหน้าเดียวให้เขารู้เลยทั้งโลกว่าเราทิ้งเพื่อนบ้านไม่ได้ นะเราทิ้งสิ่งที่แวดล้อมของเราไม่ได้แต่ขณะเดียวท่านเป็นประเทศใหญ่มีศักยภาพสูงผมก็ทิ้งท่านไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าในเวทีของโลกเนี่ย มันอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะเอียงไปทางเป็นฝรั่งตลอดแล้วทิ้งเพื่อนไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยเรามีเพื่อนบ้านเนี่ยเราอาจจะมีคนนอกมานะมาบ้านเรามีงาน เราเชิญคนต่างประเทศเข้ามาเต็มไปหมดเลยเขาจอดรถล้ำหน้าบ้านเพื่อนบ้านถ้าเราเป็นเพื่อนบ้านเขาให้จอด แต่ถ้าเราไม่เป็นเพื่อนบ้านมาไหลนี่เขาเอาป้ายมาปักเลยบอกอย่ามาจอดตรงนี้ขวางบ้านฉันถ้าเราเป็นตัวที่ไม่มีเป็นตัวของเราเองแต่ไม่เป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นจะยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าทำได้
ครับ ครับ เพื่อนบ้านเราเนี่ยมองเราอย่างไร มองเราว่าน่ารักหรือน่าชัง ก่อนที่เราจะกำหนดยุทธศาสตร์ได้เนี่ยมันต้องรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนบ้านเขามองเราอย่างไร
มันมีอีกคำหนึ่งนะครับอาจารย์เจิมศักดิ์ไม่ได้พูดคือน่ากลัว
อ๋อคิดว่าน่ากลัว
มันไม่แน่นี่คือเราพูดอะไรออกไปบางทีนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้อะไรต่างๆพวกนี้ไอ้นี่น่ากลัวนะ
เพราะเมื่อกี้ท่านรองบอกอยู่ตอนหนึ่งว่า เราบางทีเนี่ยเราเคยส่งเราไปเอาทรัพยากรไปเอาไม้ไปเอาอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยเขาคิดอย่างไรในมุมของเขาเขารู้สึกหรือเขายังไม่รู้สึก
ครับ อันนี้สิครับที่ผมไปเคยพูดในการที่ประชุมระหว่างประเทศเราเสนอไปด้วยซ้ำว่าประเทศใดก็ตามแต่ไม่พึงเอาประโยชน์จากทรัพยากรของเพื่อนบ้านโดยการเอาเปรียบไปเหมือนกับลักทรัพย์ของเขามาเนี่ยนะอันเนี้ยจะทำให้เขารักเราได้ง่ายนะฮะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เราไปคบคิดกับคนในนั้นชอบลักทรัพย์ลักลอบตัดไม้เอาข้ามแดนเข้ามาอย่างนี้ตัวรัฐบาลเขาก็เกลียดเพราะไอ้คนนั้นที่มาร่วมมือกับเราในการตัดไม้ทำลายป่าของเขาเนี่ยนะฮะมันก็เป็นคนที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วด้วย
แต่อย่าลืมนะว่าประเทศไทยก็เคยไม่รู้ตัวนะสมัยที่อังกฤษและฝรั่งมาตัดไม้ในประเทศไทย เรากลับตั้งกรมป่าไม้โดยมีอังกฤษมาเป็น
อันนี้ผมต้องขอบแทนที่จะโกรธผมกลับขอบใจ
อธิบดีกรมป่าไม้เลย
เพราะเขาเอาเทคโนโลยีมาเขาไม่ได้ไปขโมยไม้ในป่านะเขาหนึ่งต้นตัด5ต้นปลูกหนึ่งต้นตัด5ต้นปลูกถึงได้มีไม้มาให้ลักลอบกันตอนปัจจุบันนี้
<laughs>
อันนี้เป็นความจริง มีเป็นขนาดพญาในซ้ำที่เป็นพญาของดูแลกรมป่าไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะ
แล้วเราทำอย่างนั้นกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าเวลาเราไปตัด
เราไม่ได้ทำนี่เราขโมยมาเฉยๆเอาเปรียบถือว่าไม่ต้องลงทุนน่ะ นะแล้วก็ลากชักลากเอาข้ามแดนเข้ามาเนี่ยเป็นผมเป็นประเทศเพื่อนบ้านผมก็ต้องโกรธ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปพูดกับรัฐบาลเขาขอทำสัมปทานป่าไม้ที่เขา
เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเราถ้าตัด1ต้นเราจะปลูกให้อีก5ต้นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์แทนที่จะไปอยู่ในกันในอะไรสักคนหนึ่งที่ในประเทศของเขาแล้วก็ลักทรัพย์ของประเทศเขาช่วยกับเราแบ่งปันกัน
ตกลงเพื่อนบ้านเขามองเรายังไงน่ารักหรือน่าชังหรือน่ากลัว
น่ากลัว
และน่าชังด้วยไหม
เพราะอะไรเพราะเราคุมคนของเราไม่ได้
อ๋อ
เราคุมคนของเราไม่ได้ไอ้นี่ตัวสำคัญมากพ่อค้าหรืออะไรที่เที่ยวลักลอบตัดไม้รัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมไปเลยยกตัวอย่างเพื่อประเทศเพื่อนบ้านเราอันหนึ่งเนี่ยเปิดโอกาสให้คนไทยได้ความเชื่อถือตอนที่เขาได้เอกราชใหม่ๆเนี่ยไปเปิดสายการบิน นะคนไทยไปเปิดสายการบินเราก็ไปเปิดสายการบินขายตั๋วกันใหญ่เลยพอถึงเวลาไม่เอาเรือบินบินไปแล้วเอาเงินไปหมดแล้ว แล้วต่อไปนี้เขาก็มองหน้าคนไทยไม่ได้พอบอกคนไทยไปติดต่อเขาก็ไม่เอาด้วย
แล้วอย่างเขมรพอเขาเปิดใหม่ๆเราไปขอสัมปทาน เรื่องสื่อสารมวลชนสื่อสารโทรคมนาคมที99 ปีอย่างเงี้ยเขาพอใจหรือไม่พอใจ
เขาพอใจ เพราะในเมื่อคนไปติดต่อเนี่ย แล้วก็คนที่ไปทำให้เขาเนี่ยทำจริงๆเพื่อประโยชน์ของเขาจริงๆเพราะผมพูดตรงๆเลยว่าตัวผมเองเนี่ยมาเป็นประธานบริษัทหนึ่งซึ่งได้สัมปทาน ได้สัมปทานในเขมรเนี่ยเวลาเนี่ยตั้ง 35 ปีสำหรับทำโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
นะเขาวิงวอนอย่าให้ถอนตัวเป็นอันขาดเขาจะสนับสนุนไม่ให้ขาดทุนเลยอะไรต่างๆอยากจะเอาอะไรก็ได้ทำงานแล้วถึงเวลาเขาตีกันแทบตายเนี่ยไอ้ฝ่ายมีอำนาจเนี่ยเขาเอาทหารมาล้อมไว้เลยไม่ให้ใครเข้ามาแตะต้องเลยเป็นอันขาด
และที่ประเภทที่เราจะต้องยัดเงินฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะได้อันนี้พอเขาเปลี่ยนค่ายมาปั๊บเนี่ยเขาลดจากจำนวนเดี๋ยวอันนั้นจะว่าไง
เราฉลาดพอที่จะคบกับทุกคนนะครับ
อ๋อ